สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอ้นแม็กกูดคาเช่นเคยครับผมวันนี้เรามาส่งมอบรถกันอีกหนึ่งคันสวยๆนะครับผมวันนี้เราเจอกับเจ้าของใหม่ของเราวันนี้สวัสดีครับ อันนี้ชื่อพี่อะไรนะครับ
พี่มณีค่ะ
อ่าพี่มณีเนาะเอาง่ายๆเลยพี่มณีวันนั้นไปที่เต็นท์เนาะต้องบอกว่าไปที่เต็นท์การออกรถที่นี่ยุ่งยากไหม
จ้ะ ไม่ยุ่งยากค่ะใช้บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
ไม่ยุ่งยาก บัตรประชาชน
ค่ะ
ใบเดียว
ค่ะ
จบเลย
จบเลยค่ะ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรครับผม
เกษตรกรค่ะ
เกษตรกรเนาะออกรถได้เลยง่ายๆบัตรประชาชนใบเดียว
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือทางเต็นท์ช่วยให้เต็มที่
ค่ะ
นะครับผมก็รถคันนี้ที่เห็นครั้งแรกเป็นไงบ้างสวยไหม
สวยถูกใจค่ะ
ถูกใจเลยเนาะก็อยากให้พี่มณีฝากอะไรสำหรับคนที่อยากออกรถยนต์มือสองนะครับ
ค่ะ ก็ใครที่อยากออกรถนะคะ มาที่เต็นท์แม็กกุ๊กคาร์ได้เลยค่ะ สะดวกรวดเร็วทันใจดีค่ะ
โอเคขอบคุณพี่มณีมากๆนะครับผมก็อย่างที่พี่มณีบอกเนาะใครที่อยากได้รถยนต์มือสองสวยๆใช้มาที่เรารถยนต์มือสองแม็กกูดคาร์ได้ทุกสาขาหรือติดต่อผมได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ สี่ ห้า สาม ศูนย์ นะครับวันนี้ผมกับพี่มณีขอตัวลาไปก่อนวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ